นี่คือเรื่องราวของจักรพรรดิองค์แรกแห่งแผ่นดินจีนครับ ชายผู้ที่สามารถพิชิตทุกแว่นแคว้นมารวมเป็นหนึ่งเดียวได้ แต่กลับมีศัตรูเพียงหนึ่งเดียวที่พระองค์ไม่เคยเอาชนะได้เลย นั่นก็คือความตายของพระองค์เอง และที่น่าเศร้าไปกว่านั้นก็คือ การไล่ล่าชีวิตอมตะของพระองค์เนี่ยครับ ที่กลับกลายเป็นตัวเร่งให้จุดจบมาถึงเร็วยิ่งขึ้นไปอีก มันคือโศกนาฏกรรมครั้งสำคัญในหน้าประวัติศาสตร์เลยนะครับ เมื่อจักรพรรดิผู้มีอำนาจล้นฟ้า กลับต้องมาพ่ายแพ้กับความปรารถนาของตัวเองยาอายุวัฒนะที่คิดว่าจะมอบชีวิตนิรันดร์ให้ กลับกลายเป็นยาพิษที่ค่อยๆคล่าชีวิตพระองค์ไปก่อนเวลาอันควร เรื่องราวทั้งหมดมันเป็นยังไง เรามาเจาะลึกไปพร้อม ๆ กันเลยครับ เอาละครับ ก่อนที่เราจะไปถึงเรื่องยาอายุวัฒนะเนี่ย เราต้องมาทำความเข้าใจถึงความยิ่งใหญ่ของจิ๋นซีฮ่องเต้กันก่อนนะครับ พระองค์คือมหาบุรุษที่พลิกหน้าประวัติศาสตร์จีนไปตลอดกาลเลยก็ว่าได้เรียกได้ว่าแทบจะเป็นผู้กุมชะตาของทุกชีวิตในแผ่นดินเลยทีเดียว ลองดูผลงานของพระองค์สิครับ โอ้โห ไม่ธรรมดาเลย เริ่มจากการรวบรวม หก รัฐที่รบกันมานานเนี่ยให้กลายเป็นปึกแผ่นได้สำเร็จในปี สองร้อยยี่สิบเอ็ด ก่อนคริสตกาล จากนั้นก็วางรากฐานสำคัญกับประเทศเลยนะครับ ด้วยการสร้างมาตรฐานเดียวกันหมด ไม่ว่าจะเป็นภาษาเขียน เงินตรา หรือแม้แต่มาตราชั่งตวงวัด แล้วก็ยังริเริ่มโครงการเชื่อมกำแพงเมืองจีนที่เรารู้จักกันดีในทุกวันนี้ด้วย แต่แน่นอนครับว่าเบื้องหลังความสำเร็จพวกนี้ก็มาพร้อมกับการปกครองด้วยกำปั้นเหล็ก มีทั้งการเผาตำรา แล้วก็กวาดล้างคนเห็นต่างอย่างโหดเหี้ยมเลยล่ะครับ ทีเนี้ยพอมีอำนาจเหนือทุกสิ่งบนโลกแล้วเนี่ยศัตรูเพียงอย่างเดียวที่จิ๋นซีฮ่องเต้กลัวที่สุดก็คือ ความตายครับ และไอ้ความกลัวนี่แหละ ที่มันผลักดันให้อาณาจักรทั้งหมดต้องออกตามล่าสิ่งที่เรียกว่าชีวิตอมตะ เป้าหมายของพระองค์ก็คือเซียนเย่าครับ หรือที่เราเรียกว่ายาอายุวัฒนะในตำนานนั่นเอง ตามความเชื่อโบราณเนี่ยเขาว่ากันว่ามันเป็นยาจากเหล่าทวยเทพเลยนะ ที่จะมอบชีวิตอมตะให้กับใครก็ตามที่ได้ดื่มมันเข้าไป และสำหรับจิ๋นซีฮ่องเต้แล้วการได้ยานี้มาครอบครอง มันกลายเป็นเป้าหมายสูงสุดในชีวิตไปเลยครับ แต่เรื่องที่มันพีคที่สุดเลยก็คือ ส่วนผสมหลักที่คนในยุคนั้นเชื่อกันว่าเป็นยาอายุวัฒนะเนี่ย แท้จริงแล้วมันคือยาพิษดีๆ นี่เองครับ เป็นยาพิษร้ายแรงที่ค่อยๆทำลายพระองค์อย่างช้าๆ โดยที่ไม่มีใครรู้ตัวเลย นี่คือจุดที่น่าสนใจและน่าเศร้าที่สุดเลยครับ สารที่ว่านี้ก็คือชาลิต หรือแร่ซินนาบา ซึ่งมีสารปรอทเป็นส่วนประกอบหลัก คนโบราณเขาเชื่อว่ามันช่วยให้จิตใจสงบ ช่วยเรื่องการไหลเวียนของเลือด แต่ในความเป็นจริงทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่เนี่ย มันคือตัวทำลายระบบประสาทส่วนกลางเลยครับทำให้ร่างกายอ่อนเพลีย ซึมเศร้า อารมณ์แปรปรวนอย่างรุนแรง และพอสะสมในร่างกายนานๆเข้า อวัยวะต่างๆ ก็จะล้มเหลวในที่สุด และนี่ไม่ใช่แค่ความเชื่อส่วนตัวของพระองค์นะครับ แต่มันกลายเป็นภารกิจระดับชาติไปเลย มีการค้นพบหลักฐานเป็นพระราชโองการที่จารึกลงบนแผ่นไม้ สั่งให้เจ้าเมืองทั่วดินแดนต้องออกตามหายาอายุวัฒนะมาถวายให้ได้ แสดงให้เห็นเลยว่านี่คือภารกิจที่ทั้งอาณาจักรต้องทุ่มเท เพื่อสนองความต้องการของจักรพรรดิเพียงพระองค์เดียว หนึ่งในภารกิจที่โด่งดังที่สุดก็คือการส่งขุนนางที่ชื่อฉีฟูเนี่ยออกทะเลไปตามหายาจากเกาะเซียนในตำนานครับ และในการเดินทางครั้งที่ สอง มีการส่งเด็กชายหญิงไปด้วยกันถึง สามพัน คนเลยนะครับ ซึ่งเป็นจำนวนที่มหาศาลมากๆในสมัยนั้น เพื่อยืนยันว่าพระองค์จริงจังกับเรื่องนี้ขนาดไหน เรื่องมันมีอยู่ว่าฉีฟูไปทูลว่าการเดินทางครั้งแรกน่ะ มันถูกเทพสมุทรขัดขวาง จิ๋นซีฮ่องเต้ที่มุ่งมั่นสุดๆ ก็เลยพระราชทานเด็กกว่า สามพัน คน พร้อมกับช่างฝีมือและทหาร ให้ไปเป็นเครื่องบรรณาการแก่เทพเจ้าครับ แต่สุดท้ายกองเรือของฉีฟูก็ไม่เคยกลับมาอีกเลย มีตำนานเล่าต่อกันมานะครับว่า พวกเขาอาจจะไปตั้งรกรากที่อื่น แล้วก็กลายเป็นบรรพบุรุษของชาวญี่ปุ่นในปัจจุบันไปเลย ถึงแม้จะทุ่มเทค้นหาซะขนาดนั้น แต่สุดท้ายสิ่งที่พระองค์กลัวที่สุดมันก็มาถึงจนได้ครับ และมันก็มาถึงเร็วกว่าที่ควรจะเป็นด้วย โดยมีสาเหตุมาจากสิ่งที่พระองค์เชื่อมั่นว่าจะช่วยยืดชีวิตให้กับตัวเองนั่นแหละครับ จิ๋นซีฮ่องเต้เสด็จสวรรคตด้วยพระชนมายุเพียง สี่สิบเก้า พรรษาเท่านั้นครับ ซึ่งสำหรับจักรพรรดิผู้มีทุกอย่างอยู่ในมือ ถือว่าเป็นชีวิตที่สั้นอย่างน่าใจหายเลย และสาเหตุที่นักประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่ยอมรับกันก็คือ ภาวะพิษจากสารปรอทที่สะสมในร่างกายมาเป็นเวลานานนั่นเองครับ และนี่คือหลักฐานที่น่าเศร้าที่สุดครับ บันทึกประวัติศาสตร์ในช่วงท้ายๆของรัชสมัยเนี่ยบรรยายถึงพระอาการของพระองค์ว่ามีความหวาดระแวงอย่างรุนแรง อารมณ์ก็แปรปรวนฉุนเฉียวง่ายมาก ร่างกายอ่อนเพลียเรื้อรัง แถมยังมีอาการซึมเศร้าอีกด้วย ซึ่งพอเอาอาการทั้งหมดนี้มาเทียบกับตำราแพทย์สมัยใหม่นะ โอ้โห มันตรงเป๊ะกับอาการของผู้ที่ได้รับพิษจากสารปรอทเรื้อรังทุกข้อเลยครับ แต่ถึงแม้ร่างกายจะแตกสลายไป ความปรารถนาที่จะเป็นอมตะของพระองค์ก็ยังไม่จบสิ้นนะครับ เมื่อชีวิตนิรันดร์ในโลกนี้มันเป็นไปไม่ได้ พระองค์ก็เลยเตรียมแผน สอง เอาไว้ นั่นก็คือการสร้างอาณาจักรอมตะสำหรับชีวิตในโลกหน้านั่นเอง สุสานของพระองค์ที่เมืองซีอานี่นี่มันยิ่งใหญ่ชนิดที่ว่าเราจินตนาการแทบไม่ออกเลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ สุสานมีพื้นที่กว่า ห้าสิบหก ตารางกิโลเมตร มันใหญ่แค่ไหนนะหรอครับ มันใหญ่กว่าหุบเขากษัตริย์ของอียิปต์ที่เป็นที่ฝังพระศพของฟาโรห์หลายสิบพระองค์ถึง สองร้อย เท่าเลยทีเดียว และข้างในเนี่ยมันไม่ใช่แค่สุสานธรรมดาธรรมดานะครับ มันคือการจำลองจักรวาลทั้งใบเอาไว้เลย เพดานก็ประดับด้วยอัญมณีแทนหมู่ดาวบนท้องฟ้า พื้นก็จำลองเป็นแผนที่อาณาจักรของพระองค์ โดยมีแม่น้ำและก็ทะเลที่ทำจากสารปรอทเหลวปริมาณมหาศาล และที่สำคัญที่สุดคือกองทัพทหารดินเผากว่า แปดพัน นาย ที่สร้างขึ้นเพื่อพิทักษ์พระองค์ไปชั่วนิรันดร์ครับ พอเรามองย้อนกลับไปดูเรื่องราวทั้งหมดของจิ๋นซีฮ่องเต้เนี่ย จะเห็นเลยว่ามันเต็มไปด้วยความย้อนแย้งที่น่าทึ่งมาก มันแสดงให้เห็นว่าความกลัวตายอย่างสุดขั้วของพระองค์ กลับกลายเป็นสิ่งที่นำความตายมาให้เร็วยิ่งขึ้นไปอีก เหมือนเป็นการทำร้ายตัวเองโดยไม่รู้ตัวครับ แม้ว่าพระองค์จะล้มเหลวในการแสวงหาชีวิตอมตะทางกายภาพนะครับ แต่ความทะเยอทะยานอย่างสุดขั้วของพระองค์เนี่ยกลับทิ้งมรดกอันน่าอัศจรรย์ไว้ และสิ่งเหล่านี้ก็ได้ทำให้พระนามของพระองค์กลายเป็นอมตะในหน้าประวัติศาสตร์โลกไปแล้ว คำถามสุดท้ายก็คือ แล้วนี่มันคือความเป็นอมตะที่พระองค์ต้องการจริง ๆ หรือเปล่านะครับ